แจกอีกแล้ว แจกอีกแล้วพี่น้อง พวกมารับแจกกันร้อยมี food support บ้าน เอ บี จันทบุรี สวนทุเรียนนงนภัสคุณแม่อ้อนนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย อันนี้อะไรสวัสดีค่ะ ไส้กรอกทรงเครื่องโคตรฟิน ฟิน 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 อันนี้ก็ฟินเนี่ยเห็นไหม เออ โอ้ยป๊าดคืออันใหญ่คักแท้ ป๊า ด ลงโอ้ยฉันต่อแถวก่อนหมูเด้นี่อีหลีกอบกอบเอ้ยกอบมายืนถ่าไว้เนี่ยกอบเอ้ย มันจะบ่ได้กินแล้วเร็ว อ๋อ อันนี้ยังไม่สุกเลย โอ้ยมึงเนี่ย ขอยว่ามันปอบด้วยจะมากินใส่กรอกดิบ โอ้ยน่ารักมากมายเลยนะคะทุกคนไส้กรอกทรงเครื่องโคตรฟิน ขอบคุณคุณอ่าคุณแม่อ้อนนะคะ นี่เดี๋ยวจะเป็นเจ้าของรถคนนี้นี่คือจะเป็นเจ้าของคนน่ะนี่แหละผู้นี้จะ พวงมาแจกเขาขอบคุณนะคะแม่ แม่ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า วันเกิดตีแม่ก็ได้ถือเค้ก สุขสันต์วันเกิดนะแม่เด้อมีความสุขหลายๆเด้อค่ะ ป้าดบีเอ็มเด้อนี่ทะเบียนรถเล่าหกห้าหกหก สะออน เบิร์ดระบอยนนท์นะแจกพี่จำนี่บอกมือนี่ มียังอีก ต้องถามไอ้นนท์ดิเพราะว่าไอ้นนท์เรารับเรื่อง มีอะไรบ้าง
แกงเขียวหวานขนมจีนครับ แล้วก็น้ำ น้ำชงอีกสี่ร้อยขวด
เอาปาด
บ้านฮักเอบีจะเป็นห้าร้อยขวด
เอาปาดโอ
ซาลาเปาสี่ร้อยลูกซาลาเปาจันทบุรีนะครับ
้ ซาลาเปาจันทบุรีสี่ร้อยลูกโอ้เลิศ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 มาแจกอยู่เฉพาะเจ้าอันนี้เสียเงินเนอะ
ต้องต้องให้แดนเซอร์ขึ้นเวทีก่อนครับหมอลำก็จะมาแจก
โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณแม่อ้อน ขอบคุณค่ะ